อ้าว เป็นอะไรไปหรือแก่นแก้วตกใจอะไรมา
ปู่ครับช่วยด้วย
เมฆจะหนีไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
วายวายตะวันดุเหมือนยักษ์เลย
คิดว่าจะรอดงั้นเหรอ
พอก่อนเด็กๆทะเลาะอะไรกันล่ะเนี่ย
ก็เมฆนะสิคะมาแย่งขนมตะวันพอตะวันไม่ยอมก็มาล้อตะวันกินจุเหมือนหมู
อ้าวพอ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 ปูแบ่งขนมไม่จะเท่ากันในเมฆก็อย่าไปแย่งเขาสิไม่พอก็มาบอกปู่ไม่จะทะเลาะกันอย่างนี้เข้าใจไหม
ครับ
ค่ะ
อันนี้
ปู่เอากระดิ่งกับไม้มาทำอะไรครับ
เอามาตีเมฆแหง่เลย
นี่
เอามาห้ามทับพวกเราน่ะสิปู่จะตั้งกระดิ่งเอาไว้ตรงนี้นะเวลาใครมีปัญหาก็มาลั่นกระดิ่งแล้วเดี๋ยวปู่จะมาดูแลเอง
เยี่ยมไปเลยค่ะคุณปู่ ตะวันคงได้มาลั่นกระดิ่งทั้งวันแน่
จริงๆแล้วปู่เอาแนวคิดนี้มาจากพ่อขุนรามคำแหงท่านทรงแขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูเมืองเพื่อประชาชนที่เดือดร้อนมาลั่นกระดิ่งร้องทุกข์ต่อพระมหากษัตริย์ได้โดยตรงเรียกได้ว่าท่านปกครองด้วยความห่วงใยประชาชนเรากับพ่อปกครองลูก
ท่านไม่เหนื่อยแย่หรอครับ
เหนื่อยสิหลานแต่เพื่อประชาชนท่านได้สละทั้งแรงกายแรงใจเพื่อเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขไม่ใช่แค่พ่อขุนรามคำแหงเท่านั้นนะพระมหากษัตริย์แต่ละรัชกาลก็ทรงดูแลห่วงใยประชาชนอย่างใกล้ชิด ที่เราทุกคนต้องรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เพราะเหตุผลนี้แหละ
ปากกาขนนก นี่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 
เอ้ย
นี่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 
ชิว คราวหลังลองกับตัวเองบ้างสิ
เอาหน้าแบบนี้ดีแล้ว ทุกคนไปกันเลย
เอ้ย
กลับมาที่กรุงสุโขทัยอีกแล้วแฮะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยจับโจรให้ที
ยังตามมาอีก
โจร ช่วยจับหน่อย
เอ้ย
จะหนีไปไหนอ้าวพวกเองมาช่วยข้าจับโจรหน่อยแล้วตามข้ามา
เราจะไปไหนกันเหรอคะ
ข้าจะไปหาพ่อขุนรามคำแหงจะให้ท่านลงโทษเจ้าโจรซะให้เข็ดเลย
เมฆเราจะได้ไปเห็นวังของพ่อขุนรามคำแหงแล้ว
หน้าพระลานเมืองสุโขทัย พุทธศักราช 834
เมฆเมฆ นี่ไงล่ะกระดิ่งที่พ่อขุนรามคำแหงตั้งเอาไว้เวลาประชาชนจะมาร้องทุกข์
มีเรื่องอันใดหรือ
ข้าโดนไอ้โจรนี่ปล้นก็เลยจะมาให้พ่อขุนรามคำแหงช่วยลงโทษ
เอ็งมานี่ มา ไป
เย่เย่จะได้เข้าไปในวังแล้ว
นี่ไม่ใช่ที่เล่นสำหรับเด็กจงกลับไปเสีย
มีหน้าส่งเสียงดังเลย จะได้เข้าข้างในอยู่แล้วเชียว
กระพลแก่นแก้วส่งเสียงเตือนแล้วรีบไปกันเถอะ
โอ้ย อ้าวหนูตะวันเป็นอะไรเป็นหลาน
ปู่ครับขนมที่เหลือปู่ให้ตะวันเถอะครับ เมฆไม่กินแล้ว
คนเราเนี่ยมีความขัดแย้งกันเป็นธรรมดาแต่เราต้องรู้จักมีเมตตาให้อภัยกันอย่างที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงอยากเห็นคนไทยรักกันอยู่กันอย่างสงบสุขนะหลาน
ครับ
คุณปู่คะเดี๋ยวนี้ยังมีระฆังร้องทุกข์กับพระมหากษัตริย์อยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วจ้ะแต่เรายังสามารถร้องทุกข์ด้วยการยื่นถวายฎีกาต่อพระมหากษัตริย์ได้นะ
ในหลวงท่านจะช่วยเหรอครับ
ช่วยสิลูกอย่างทุกวันนี้ในหลวงรัชกาลที่10ก็ทรงรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่9ที่ประชาชนถวายฎีกามาและทรงงานเพิ่มเติมอีกนับร้อยโครงการ
ดูแล้วรู้แล้ว จบเกมนี้เมื่อไหร่ก็ตั้งใจจะไปเขียนอยู่แล้วน่ะ พระมหากษัตริย์ไทยให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนเสมอตั้งแต่สมัยสุโขทัยที่พ่อขุนรามคำแหงให้ลั่นกระดิ่งร้องทุกข์จนถึงตอนนี้ปู่สอนบอกว่าคนไทยก็ยังถวายฎีการ้องทุกข์ต่อพระมหากษัตริย์ได้ นี่ตะวัน เราเอาอะไรไปขายในสมัยสุโขทัยกันดีกว่า
ดูสิเขากำลังทำถ้วยชามอยู่สวยจังเลย
พวกเองคือลูกมือที่มาใหม่ใช่หรือไม่เอ้า รีบไปกวาดเศษดินเสีย
ไม่นะช็อกโกแลตของเมฆละลายหมดแล้ว
นี่น่ะเหรอแผนที่ว่าเหลวแบบไม่เป็นท่า
อ้าวนี่แรง
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เราทำงานหาเงินได้เอง